คำพูดศักดิ์สิทธิ์ สำนึกรู้คุณสรรพสิ่ง ฟังได้ทั้งยามเช้าและก่อนนอน ฟังต่อเนื่องอย่างน้อย 21 วัน ฉันขอขอบคุณที่ฉันมีลมหายใจและมีชีวิตอยู่ ฉันขอบคุณร่างกายที่ทำงานด้วยความรักเพื่อฉันทุกวัน ฉันขอบคุณหัวใจที่เต้นเพื่อฉันเสมอ โดยไม่เรียกร้องอะไร ฉันขอบคุณมือของฉันที่ทำให้ฉันเคลื่อนไหว หยิบจับอะไรก็สะดวก ฉันขอบคุณมือของฉันที่สร้างโลกของตัวเองอย่างดีที่สุด ฉันขอบคุณทุกบทเรียนที่ทำให้ฉันเติบโตและเป็นคนเก่ง ฉันขอบคุณความเงียบที่ทำให้ฉันได้ฟังเสียงหัวใจตัวเอง ฉันขอบคุณประสบการณ์ที่เปิดประตูสู่การเปลี่ยนแปลง ฉันขอบคุณเงินที่ฉันมีอยู่เคยได้รับมาและที่กำลังเข้ามาเพิ่มขึ้น ฉันขอบคุณบ้านของฉันที่ให้ความปลอดภัยอบอุ่น ฉันขอบคุณทุกคนที่เคยผ่านเข้ามาในชีวิตเพื่อสอนบทเรียนต่างๆ ฉันขอบคุณจิตใจของฉันที่ไม่เคยยอมแพ้ ฉันขอบคุณตัวเองที่ยังอยู่ตรงนี้และรักตัวเองที่สุด ฉันขอบคุณรอยยิ้มของตัวเองที่ให้พลังกับฉันและโลกนี้ ฉันขอบคุณอากาศที่หล่อเลี้ยงฉันทุกๆวินาที ฉันขอบคุณแสงอาทิตย์ที่ส่องนำทางในทุกเช้าทุกๆวัน ฉันขอบคุณเสียงหัวเราะที่เติมพลังให้หัวใจฉัน ฉันขอบคุณทุกการเปลี่ยนแปลงที่นำพาฉันสู่ความดีงามและความยิ่งใหญ่ ฉันขอบคุณตัวเองที่เลือกการให้อภัยและการปล่อยวาง ฉันขอบคุณความล้มเหลวที่เป็นแรงผลักดัน ฉันขอบคุณการรอคอยที่สอนฉันให้มีความอดทน ฉันขอบคุณจิตวิญญาณของฉันที่คอยนำทางอยู่เสมอ ฉันขอบคุณพลังงานดีๆที่ไหลเข้ามาหาฉันเสมอ ฉันขอบคุณวันที่ยากเพราะมันทำให้ฉันแข็งแกร่งขึ้น ฉันขอบคุณความฝันที่ยังคงอยู่ในหัวใจของฉันและมีไฟทุกวัน ฉันขอบคุณเงินทุกบาทที่ไหลเข้ามาอย่างง่ายดายจากทุกช่องทางจริงๆ ฉันขอบคุณเสียงภายในของฉันที่เต็มไปด้วยสติ ฉันขอบคุณเส้นทางของฉันแม้จะยังเดินหรือว่าก้าวไปก็ตาม ฉันขอบคุณจักรวาลที่เกื้อกูลและสนับสนุนฉันทุกเรื่องทุกวิถีทางจริงๆ ฉันขอบคุณความรักที่ฉันได้รับและที่ฉันมอบให้กับทุกคน ฉันขอบคุณพลังแห่งความศรัทธาในตัวเองที่ไม่มีวันหมด ฉันขอบคุณเงินทองช่างหาง่ายดายเหลือเกิน ฉันขอบคุณการสั่งจิตที่ทำให้ฉันได้รับเงินสบายๆทุกวัน ฉันขอบคุณสำหรับทุกโอกาสที่เข้ามาสู่ชีวิตฉัน ฉันขอบคุณผู้คนจากทั่วโลกที่นำพาโอกาสมาให้กับฉัน ฉันขอบคุณทุกความโชคดีที่ฉันเคยได้รับมา มีในตอนนี้ และที่กำลังจะได้รับข่าวดี ฉันขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่เกื้อกูลสนับสนุนฉันตลอดมาและตลอดไป ฉันขอบคุณลูกค้าที่ซื้อซ้ำ ซื้อเพิ่ม ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันขอบคุณธุรกิจการงานของฉัน ทำให้ฉันได้ค้นพบตัวเอง มีความสุขและร่ำรวยไปด้วย ฉันขอบคุณหัวใจที่ยิ่งใหญ่ของตัวฉันเอง ที่นำพาฉันไปสู่ระดับที่สูงขึ้น ฉันได้รับการเกื้อกูลจากทุกคน ฉันมีเสน่ห์ดึงดูดต่อผู้คน ฉันมีแรงดึงดูดต่อผู้คน ฉันเปล่งประกายท่ามกลางผู้คนมากมาย ฉันโดดเด่นและเป็นแสงสว่างที่สุด ขอบคุณตัวฉันเองที่ยืนหยัดจนวันนี้และต่อๆไป ขอบคุณเรื่องดีๆ คนดีๆ ที่เข้ามาในชีวิตฉัน และที่กำลังจะเข้ามา ขอบคุณคำพูดดีๆ จากคนรักของฉัน ขอบคุณกอดที่แสนอบอุ่น จากคนรักของฉัน ขอบคุณคนรักที่รัก ซื่อสัตย์และเอาใจใส่ฉันจริงๆ ขอบคุณพ่อแม่ที่ให้กำเนิดเศรษฐีคนนี้ ขอบคุณพ่อแม่ที่ส่งลูกเรียนจนจบ ขอบคุณเจ้านายและลูกน้องที่ผ่านมาในชีวิตที่ทำให้ฉันเก่งขึ้นทุกที ขอบคุณทุกเหตุการณ์ที่ทำให้ฉันสงบเรื่องอารมณ์ความคิด ขอบคุณทุกเหตุการณ์ที่ทำให้ฉันรักตัวเองมากขึ้น ขอบคุณทุกเหตุการณ์ที่ทำให้ฉันขายดีมากขึ้น ขายง่ายมากขึ้น สิ่งดีๆเข้ามาแล้ว เรื่องดีๆเข้ามาแล้ว เงินก้อนใหญ่เข้ามาแล้ว ลูกค้าใหม่เข้ามาแล้ว โอกาสดีๆเข้ามาแล้ว ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันขอบคุณสำหรับทุกโอกาสที่เข้ามาสู่ชีวิตฉัน ฉันขอบคุณผู้คนจากทั่วโลกที่นำพาโอกาสมาให้กับฉัน ฉันขอบคุณทุกความโชคดีที่ฉันเคยได้รับมา มีในตอนนี้และที่กำลังจะได้รับข่าวดี ฉันขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่เกื้อกูลสนับสนุนฉันตลอดมาและตลอดไป ฉันขอบคุณลูกค้าที่ซื้อซ้ำซื้อเพิ่ม ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันขอบคุณธุรกิจการงานของฉัน ทำให้ฉันได้ค้นพบตัวเอง มีความสุขและร่ำรวยไปด้วย ฉันขอบคุณหัวใจที่ยิ่งใหญ่ของตัวฉันเอง ที่นำพาฉันไปสู่ระดับที่สูงขึ้น ฉันได้รับการเกื้อกูลจากทุกคน ฉันมีเสน่ห์ดึงดูดต่อผู้คน ฉันมีแรงดึงดูดต่อผู้คน ฉันเปล่งประกายท่ามกลางผู้คนมากมาย ฉันโดดเด่นและเป็นแสงสว่างที่สุด ขอบคุณตัวฉันเองที่ยืนหยัดจนวันนี้และต่อๆไป ขอบคุณเรื่องดีๆ คนดีๆ ที่เข้ามาในชีวิตฉัน และที่กำลังจะเข้ามา ขอบคุณคำพูดดีๆ จากคนรักของฉัน ขอบคุณกอดที่แสนอบอุ่น จากคนรักของฉัน ขอบคุณคนรักที่รัก ซื่อสัตย์และเอาใจใส่ฉันจริงๆ ขอบคุณพ่อแม่ที่ให้กำเนิดเศรษฐีคนนี้ ขอบคุณพ่อแม่ที่ส่งลูกเรียนจนจบ ขอบคุณเจ้านายและลูกน้องที่ผ่านมาในชีวิตที่ทำให้ฉันเก่งขึ้นทุกที ขอบคุณทุกเหตุการณ์ที่ทำให้ฉันสงบเรื่องอารมณ์ความคิด ขอบคุณทุกเหตุการณ์ที่ทำให้ฉันรักตัวเองมากขึ้น ขอบคุณทุกเหตุการณ์ที่ทำให้ฉันขายดีมากขึ้น ขายง่ายมากขึ้น สิ่งดีๆเข้ามาแล้ว เรื่องดีๆเข้ามาแล้ว เงินก้อนใหญ่เข้ามาแล้ว ลูกค้าใหม่เข้ามาแล้ว โอกาสดีๆเข้ามาแล้ว ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันขอขอบคุณที่ฉันมีลมหายใจ และมีชีวิตอยู่ ฉันขอบคุณร่างกายที่ทำงานด้วยความรักเพื่อฉันทุกวัน ฉันขอบคุณหัวใจ ที่เต้นเพื่อฉันเสมอ โดยไม่เรียกร้องอะไร ฉันขอบคุณมือของฉัน ที่ทำให้ฉันเคลื่อนไหว หยิบจับอะไรก็สะดวก ฉันขอบคุณมือของฉัน ที่สร้างโลกของตัวเองอย่างดีที่สุด ฉันขอบคุณทุกบทเรียนที่ทำให้ฉันเติบโตและเป็นคนเก่ง ฉันขอบคุณความเงียบที่ทำให้ฉันได้ฟังเสียงหัวใจตัวเอง ฉันขอบคุณประสบการณ์ที่เปิดประตูสู่การเปลี่ยนแปลง ฉันขอบคุณเงินที่ฉันมีอยู่เคยได้รับมา และที่กำลังเข้ามาเพิ่มขึ้น ฉันขอบคุณบ้านของฉัน ที่ให้ความปลอดภัย อบอุ่น ฉันขอบคุณทุกคนที่เคยผ่านเข้ามาในชีวิต เพื่อสอนบทเรียนต่างๆ ฉันขอบคุณจิตใจของฉันที่ไม่เคยยอมแพ้ ฉันขอบคุณตัวเองที่ยังอยู่ตรงนี้และรักตัวเองที่สุด ฉันขอบคุณรอยยิ้มของตัวเองที่ให้พลังกับฉันและโลกนี้ ฉันขอบคุณอากาศที่หล่อเลี้ยงฉันทุกๆวินาที ฉันขอบคุณแสงอาทิตย์ที่ส่องนำทางในทุกเช้าทุกๆวัน ฉันขอบคุณเสียงหัวเราะที่เติมพลังให้หัวใจฉัน ฉันขอบคุณทุกการเปลี่ยนแปลงที่นำพาฉันสู่ความดีงามและความยิ่งใหญ่ ฉันขอบคุณตัวเองที่เลือกการให้อภัยและการปล่อยวาง ฉันขอบคุณความล้มเหลวที่เป็นแรงผลักดัน ฉันขอบคุณการรอคอยที่สอนฉันให้มีความอดทน ฉันขอบคุณจิตวิญญาณของฉันที่คอยนำทางอยู่เสมอ ฉันขอบคุณพลังงานดีๆที่ไหลเข้ามาหาฉันเสมอ ฉันขอบคุณวันที่ยากเพราะมันทำให้ฉันแข็งแกร่งขึ้น ฉันขอบคุณความฝันที่ยังคงอยู่ในหัวใจของฉันและมีไฟทุกวัน ฉันขอบคุณเงินทุกบาทที่ไหลเข้ามาอย่างง่ายดายจากทุกช่องทางจริงๆ ฉันขอบคุณเสียงภายในของฉันที่เต็มไปด้วยสติ ฉันขอบคุณเส้นทางของฉันแม้จะยังเดินหรือว่าก้าวไปก็ตาม ฉันขอบคุณจักรวาลที่เกื้อกูลและสนับสนุนฉันทุกเรื่องทุกวิถีทางจริงๆ ฉันขอบคุณความรักที่ฉันได้รับและที่ฉันมอบให้กับทุกคน ฉันขอบคุณพลังแห่งความศรัทธาในตัวเองที่ไม่มีวันหมด ฉันขอบคุณเงินทองช่างหาง่ายดายเหลือเกิน ฉันขอบคุณการสั่งจิตที่ทำให้ฉันได้รับเงินสบายๆทุกวัน <laughs>